ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ห่างหายกันไปนาน ทั้งโควิดด้วยไม่ได้ทำคลิปด้วย หลายๆอย่างนะ ก็ วันนี้ก็กลับมากับ คนเล็กของเล่นใหญ่นะครับ ข้างหน้านี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะ Ohlins นะครับผม ตอนนี้ ก็ฝนตกขี่รถเที่ยวไม่ได้ ก็จอดแล้วก็แต่ง นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดู นี่ Ohlins นี่ คาวาซากิ ZX6 TTX GP นะครับผม
Wow.
Made in Sweden ก็เป็นโช้คหลังนั่นเองนะครับ ที่ผม สั่งซื้อมานะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่า อ๋อยังครับยัง เป็นตัวกันกระแทก จะเปิดข้างในให้ดูนะครับผม นี่ไง Ohlins สีเขียวปีเลย สปริงน่าจะเป็นตัวใหม่ อ๋อหยอกหยอกอันนี้ไม่ใช่นะครับผม พอดีว่า โช้คนี้เป็น โช้คเดิมเนาะแล้วก็ส่วนโช้คที่
Okay.
Ohlins ที่ซื้อมาก็ใส่ในรถไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่าว่า ตอนใส่ เป็นยังไง โทษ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  เอาถอดโช้คเดิมออกมาแล้ว ไวจัดเลย ครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราใส่โช้ค Ohlins TTX ที่ร้านพี่บอมเสร็จแล้วนะ นี่ก็ นี่ เขาใส่ขี่ออกมาจากร้านแล้ว ก็จะเลอะๆหน่อยนะ เพราะว่า ไปขี่ลุยฝนมานะครับ รถยังไม่ได้ล้างไง รีวิวแล้ว ก็ ความสูงของโช้คนะ มันก็จะสูงกว่าเดิมนะครับ สูงกว่าเดิมขึ้นมา จากผมเนี่ยสูง 165 ก็ จากที่เขย่งๆแล้วก็เขย่งเพิ่มไปอีก แต่ว่าการใช้งานก็ อยู่ที่คนปรับอะครับ อันนี้พี่เขาก็ ปรับตัวค่ามาแล้ว เหลือแค่ เรามาปรับพวก rebound กับ compression เอาเอง ปุ่มมันก็ จะอยู่ ด้านตรงนี้ครับ rebound กับ compression จะเป็นปุ่ม ให้ปรับหมุนมือได้เลย จะเป็นสีทองกับสีเงิน ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นปุ่มเอาไว้ ไม่ใช่ปุ่มดิ เป็นเหมือนว่าตัวหมุนอะ เอาไว้ปรับสปริงโช้คนะครับ ปรับค่าความแข็ง ถ้าเป็นโช้คเดิมถามว่าปรับได้ไหม ก็ปรับได้ แต่ว่า มันจะไม่ละเอียดเท่านะ ก็จะไม่ละเอียดเท่าของ Ohlins แล้วก็ปรับได้น้อยกว่า แต่นี้ผมลองขี่แล้วก็ โอเคนะ รู้สึกว่ามัน มั่นใจกว่าเดิม ส่วนราคาก็ 46,000 แล้วแต่ที่นะ ทีนี้ผมก็ได้มาราคาพิเศษ ขอไม่บอกเลยกัน เดี๋ยว สำหรับตัวผมมาซ้อน2อ่ะ มันโอเคละค่าเนี่ย แต่ว่า ถ้าขี่คนเดียวเนี่ย ต้องลองปรับ ดูใหม่นะ ว่าจะให้มันยุบตัวหนืด ให้มันคืนตัวช้ากว่าเดิมหนืดกว่าเดิมอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ แต่ละความต้องการของแต่ละคนอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ขี่รถใช้งานแบบไหน ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เราสามารถปรับ ได้ง่ายกว่าโชคเดิม เพราะโชคเดิมมันจะต้อง มีไอตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัวที่ขันสปริงอะ เอาไว้ขันค่าสปริงใช่ไหม แล้วก็ส่วนพวก rebound compression ก็คือจะต้องใช้ไขควงปากแบน มานั่งไขนะ ก็จะไปลองขี่ในสนามดูนะครับ ว่า มัน ใช้งานเป็นยังไง มันดีกว่าโชคเดิมไหม แต่ผมว่ามันน่าจะดีอยู่แล้วแหละ เพราะอย่างว่าคือ ก็Ohlinsอะ มันก็ น่าจะดีกว่าของเดิมแล้ว เพราะมันเป็นของแต่งอะเนาะ บางอย่างของแต่งมันก็จะดีกว่าของเดิม ซะส่วนมาก ก็เดี๋ยวไปลองขี่ในสนามกันดู ถ้ามีโอกาสนะ เพราะช่วงนี้โควิดก็สนามปิดไม่ได้ไปไหนเลย ก็จะลองไปปรับค่าเซตค่าอะไร พวกยุบตัวคืนตัวอะไรเงี้ย ในสนามเอาขี่เป็นไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ